บุคคลท่ามือเปล่าท่าถอดหมวกประโยชน์ใช้ท่าถอดหมวกในระหว่างการประกอบพิธีทางศาสนาคำบอกเป็นคำบอกลวดใช้คำบอกถอดหมวกการปฏิบัติแบ่งออกเป็นสามตอนตอนที่หนึ่งเมื่อได้ยินคำบอกถอดหมวกตอนที่หนึ่งให้ผู้ปฏิบัติยกแขนซ้ายท่อนล่างขึ้นมาข้างหน้าลำตัวในลักษณะงอข้อศอกพร้อมกับพลิกหงายฝ่ามือขึ้นมาอย่างรวดเร็วให้นิ้วทั้งสี่เหยียดตึงเรียงชิดติดกันนิ้วหัวแม่มือตั้งขึ้นข้างบนและตั้งฉากกับฝ่ามือแขนซ้ายท่อนล่างขนานกับพื้นและตั้งฉากกับลำตัวแขนซ้ายท่อนบนแนบชิดติดลำตัวข้อศอกเสมอกับแนวแผ่นหลังพร้อมกันนั้นให้ยกมือขวาขึ้นไปจับที่กระบังหมวกใช้นิ้วทั้งสี่ทาบไปกับกระบังหมวกด้านบนนิ้วหัวแม่มืออยู่ด้านล่างข้อศอกขวาเปิดแขนขวาท่อนบนยื่นไปทางขวาค่อนไปข้างหน้าเล็กน้อยตอนที่สองเมื่อได้ยินคำบอกถอดหมวกตอนที่สองให้ผู้ปฏิบัติใช้มือขวายกหมวกออกจากศีรษะแล้วนำมาวางครอบที่หัวนิ้วแม่มือซ้ายอย่างแข็งแรงหันหมวกไปทางขวาของลำตัวขอบกระบังหมวกอยู่แนวโคนนิ้วมือซ้าย มือขวายังจับที่กระบังหมวกในลักษณะเดิม ข้อมือขวาไม่หักและเป็นแนวเดียวกับแขนขวาท่อนล่าง ตอนที่สามเมื่อได้ยินคำบอกถอดหมวกตอนที่สาม ให้ผู้ปฏิบัติลดมือขวาลงไปอยู่ในลักษณะท่าตรงอย่างรวดเร็วและแข็งแรงพร้อมกันนั้นให้จับขอบหมวกด้วยมือซ้าย ลักษณะกำมือ